สวัสดีค่ะทุกท่าน Chotikaพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดยาวใกล้จะวันหยุดวันแม่ จะพามาชิมอาหาร ที่ แซ่บนัว ศาลายานครปฐมกันนะคะ ด้านข้างๆก็จะมีขายพวกผลไม้ก่อนเข้าร้านอาหาร ด้านข้างนี่ก็มีขายผลไม้ ฝั่งนู้นก็มี ก็เดินออกได้ แม่เดินดูข้างๆแล้วมีขายผลไม้ดอง พวกขนม ของเชื่อมเนี่ย
แก้วแล้วก็มีเค้กลอดช่องเค้กมะพร้าวค่ะพี่ งั้นเดี๋ยวเขาคุยกันนะพี่สวัสดีจ้า จ้าจ้าจ้า
ตาลร้อยแก้วขายยังไง
ชุดละ100พี่ได้3ถ้วยค่ะ
100 ได้สาม
เนื้อนิ่มๆเลยค่ะพี่ แล้วก็ลูกตาลสดอันนี้ก็ถุงละ100ค่ะพี่อ่อนทุกลูกเลยจ้า
อ๋อจ้ะ
แล้วก็มีกล้วยเชื่อมกล้วยไข่เชื่อมสาเกเชื่อมขนุนเชื่อมเจ้าตันเชื่อมพี่พุทราเชื่อม
ไอ้พวกนี้เก็บได้นานไหม
อยู่ได้1 เดือนพี่
อืม
ถ้าไม่แช่เย็นนะก็อยู่ได้ประมาณ2 อาทิตย์พี่แต่ถ้าแช่เย็นอยู่ได้1
อืม
เดือนของเชื่อมอยู่ได้นานพี่ แล้วก็มีอันนี้เป็นทองม้วนทองม้วนน้ำตาลโตนดแท้พี่อันนี้ก็อร่อยค่ะ
อืม อืม
หอมอร่อยทำจากน้ำตาลโตนดแท้พี่
จ้ะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ออกมา
ได้เลยค่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นขนมหม้อแกงพี่จากเพชรบุรีค่ะหม้อแกงถาดละ50 บาทค่ะพี่เป็นหม้อแกงเผือกไข่ค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเค้กค่ะพี่ มีเค้กลอดช่องแล้วก็เค้กมะพร้าวค่ะพี่
อ๋อ
ของสหกรณ์เจ้าดังนครปฐมเลยค่ะพี่
อ๋อจ้ะ
เค้กอร่อยมากเลยนะคะ
ยังไง
อันเล็กอันละ60 2 อัน100ค่ะพี่แล้วก็อันใหญ่อันละ160ค่ะพี่
แต่เรากว่าจะกลับบ้าน
เลือกได้เลยนะคะพี่
เค้กลอดช่อง
อันนี้เป็นวุ้นกรอบค่ะลูกมีวุ้นกรอบแล้วก็มีอาลัวค่ะ
วุ้นกรอบวุ้นกรอบไม่ใช่เยลลี่ไม่ใช่เยลลี่
วุ้นกรอบค่ะ
โอ้นี่ลูกเล็กๆน่ากินเนาะ
อ่อนมากพี่สดมาก
กินเล่นก่อน
ใช่ค่ะให้นะคะ
อันนี้ลอดช่อง และไอ้อันนึงคืออะไร
อันหนึ่งเป็นแมคคาเดเมียค่ะพี่
เหรอ
มีแมคคาเดเมียกับลอดช่องค่ะพี่อันเล็กค่ะ
อ่า
ค่ะ ลูกตาลลอยแก้วก็อร่อยนะพี่
จ้ะอันนั้น
จ้า
ค่อยซื้อกลับ
ได้เลยค่ะพี่
เผื่อเขาอยากกิน
นี่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ขอบคุณค่ะลองชิมดูนะคะ
จ้า ค่ะ ยังหาที่นั่งไม่ได้เลย ซื้อของหวานไปก่อนแหละ ข้างนอกก็มีที่นั่งแบบสบายๆ เอาจะไปหาห้องแอร์หรือจะไปนู้น จุด จองคิวตรงนี้เป็นแผนที่ร้านอาหาร ก็จะมี จุดทุ่งนาอยู่ด้านบน ทุ่งนาอยู่ด้านบน ตรงนี้เป็นสระบัว รอบนี้เป็น สระมรกต หรือจะเดินไปดูนู่นก่อน
มองว่า ร้อนขนาดนี้ ไม่หรอก
ปิดลมไป ตรงนี้เป็นห้องแอร์ ถามเขาดูห้องแอร์มีโต๊ะวางไหม ยังค่ะ ห้องแอร์มีโต๊ะวางไหม โอ้โห ไม่มีเหรอ
เดี๋ยวยังไงพี่ติดต่อรับคิวดูก่อนนะ
อ๋อ ได้จ้ะ ที่จองคิว
น่าจะนาน
แบบนั้นก็เดินดูรอบๆก่อน
นี่ไงนั่งแถวนี้ก็ได้
อุ้ย
มีพัดลมอยู่
พ่อทำอะไร
พ่อเอาโกโปร
ฮะ
พ่อเอาโกโปร
เอาอะไรนะโกโก้
เอากล้อง
นั่งตรงที่นั่งสระมรกตนี่แหละ ตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่สระมรกต เราจองพื้นที่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยสั่งอาหารเขา
ชื่อแมมรี่
ดูบรรยากาศรอบๆ ร้านอาหาร แซ่บนัวใช่ไหมลูกนั้น
อืม
ที่ของเรา
แซ่บนัว
ตอนเย็นมีดนตรีสด น้ำเขาทำไมเขียวแท้
ทำดี
พอดูเมนูแล้วก็สั่งอาหารไปเลยนะ เดี๋ยวจะเดินถ่ายรอบๆบริเวณ
เอา ให้เขา
สวนอาหาร แซ่บนัวของเขา พื้นที่ใหญ่มาก เดี๋ยวจะเดินถ่ายรูปไปก่อน จะพาดูรอบๆบริเวณร้านอาหารแซ่บนัวค่ะ ศาลายา ที่นี่ ที่ใหญ่มากค่ะ บรรยากาศสวยมาก ทุ่งนา มีต้นมะพร้าว น้ำหอม ที่นี่ เรามาจองโต๊ะเรียบร้อย รออาหารเนาะ รออาหารแล้วก็มา ถ่ายรูป ถ่ายบรรยากาศรอบๆ อันนี้บรรยากาศริมทุ่งนานะคะ ร้านอาหารแซ่บนัว มีทุ่งนา มีบ้านพัก บรรยากาศรอบๆ สวยมาก บรรยากาศดี หายใจเต็มปอดเลยค่ะ ระวังรออาหารมาถ่ายรูปเล่นกันก่อน สวยงามมากค่ะ ที่นี่ เสร็จแล้วเรากลับไป ชิมเมนูอาหารของเราที่สั่งไว้ วันนี้สั่ง หมูเต๊ะ หอยแครงลวก แล้วก็ กุ้งเผา เดี๋ยวจะมาชิมเมนูกุ้งเผา เหลืออะไรนะตำนัวเนาะ เหลือเมนูตำนัว กุ้งเขาสดมากอะลูก อ๋อ ลูกสั่งข้าวเปล่าด้วยใช่ไหม
อันนี้ผมทำอะไรพี่
ที่สั่ง เปล่า
อันนี้ตำ
น้องมีกระดาษเช็ดมือ
อ่ะ มีเนี่ยไง
มีครับ
อ๋อโอเค
อ่ะบอยเอาตำนัวมาวางฝั่งนี้ดิ โอ้ยกระดาษหาย
อืม
ตำนัวมาไว้ฝั่งนี้
แม่มี ยางมัดผมไหม
ไม่ได้เอามามั้ง
อะไรนะ
ยางมัดผม
อุ้ยตำนัวเขาใส่ไอ้ไรบัวด้วยอ่ะ อุ้ยแม่จะ ชอบไรบัวหน่อไม้
อ่า
เมนูตำนัวเขา
โน มาเดี๋ยวถ่ายให้กินนะ
โอ้โหเมนูตำนัวน่ากินมาก
อันนี้มา ครับ
เดี๋ยวจะแกะกุ้งให้กิน เดี๋ยวลองชิมก่อน กุ้งสดมาก เดี๋ยวนะ ลูกจับ แล้วก็ชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เขาปั่นอย่างละเอียดเลย ต้อง เยอะๆ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ กุ้งสด อร่อยมาก อันนี้เมนูหอยแครงนะคะ หอยแครงสดๆจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยมากค่ะเปรี้ยว แซ่บ จะชิม หมูเต๊ะ ตำนัว ตำนัวมันก็จะมีหน่อไม้ มีไหลบัวขนมจีน ถั่ว แคบหมู พอลองชิมดูเลย อ้าวไม่มัดผมเหรอ
ไม่
รสชาติก็อร่อย มันไม่ได้จัดมากอะ รสชาติแบบพอดีพอดี แต่น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
แซ่บจริงๆแซ่บมาก
น้ำจิ้มแซ่บ
เนื้อกุ้งไม่เจ็บปาก
อุ้ยกุ้งเผาสดมาก
โอเค เนี่ยแล้วที่เหลือนี่กินได้เลยลูกถ้าปลอดภัยแล้วตอนนี้อร่อยมันจะมันกุ้งจริงๆอยู่บนหัวนี่ แต่ให้ระวังแค่กระเพาะอย่างนั้น
กระเพาะมัน กินแล้วบางคนแพ้ อันนี้เราสั่งน้ำมะนาวสด ของเข้ามาชิม น้ำมะนาวสด หน้าตาดูดีมากเลย วันหยุดอะคนเยอะ ห้องแอร์ไม่มีที่นั่งเลย คนจองหมดเลย อากาศมันร้อนมากไง อากาศมันร้อนคนก็หาแต่ห้องไหน
460
กุ้งตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวกินของคาวเสร็จแล้วตามด้วยของหวาน แม่ซื้อเค้กมา เห็นน้องเขารีวิวเมื่อกี้เหมือนอร่อยมากเลย
ก็อร่อยอยู่นะ โดยเฉพาะลอดช่อง
โอ้ เป็น เค้กเจ้าดังนครปฐมก็ อร่อยจริง กินเสร็จแล้วเดินยอยไปดูบ้านเป็ดกัน นี่
จับหอย
ตรงนี้เป็ด
เนี่ยเป็ดมันก็เดียว
นี่ทางเข้าของเขา ไอ้ ด้านล่างเนี่ยนะเป็นทางออก ไปว่ายน้ำ
เข้า
นี่ไงเขามีบ้านเขาเนี่ย บ้านของเป็ด เวลานั้นเขาก็
ใส่น้ำไว้หลัง
ไปว่ายน้ำ หนูมาทำอะไรที่นี่ ฮะมาขอของกินเหรอ กินอะไรได้
สักพักปิดกล้อง
ถ้ามันรู้ว่าไม่มีของกินมันก็ไป